สวยงามแล้วกุหลาบข้างบ้าน กุหลาบหน้าบ้าน กุหลาบข้างบ้าน ได้ชมแล้ว เมื่อกี้ไม่มีดอก อันนี้ออกดอกมาค่ะ ย้าย ย้ายกระถางใหม่นะคะ มาผสมนำกันได้กับสีแดง ไม่ใช่อะ น่าจะสีชมพูเหมือนกัน ข้างบนนี่เป็นหยัง ข้างบนนี่คือองุ่นนะคะนี่ องุ่น ใส่แก้วไว้ เดี๋ยวนกสิมาจิก นกเยอะกระรอกเยอะนะคะ บ้านหน้าวัด ลมเย็นเย็น ลมวอยวอย เหมือนจะสั่งจะลา เหมือนจะเข้าหนาว อากาศจั่งซี้ ลมโชยมาพัดใบไม้แกว่ง ลมแรงแรงพัดใบไม้กระจุยกระจาย ลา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  เบิ่งดูล่ะ บักองุ่นแหมคือเป็นจั่งซี้ <laughs> Black Opal เพิ่ง เพิ่งหัดปลูกนะคะ ยังบ่ ปลูกจั่งซี้งามคัก ปลูกใส่กระถางนี่บ่ค่อยงามดอก ยุบเบิด ให้เขาลงหน้าจั่งซี้นะ ต้องใส่กระถาง อันนี้คือฮองเฮานะคะ นางฮองเฮา ง้าวกวนอูอยู่ตรงไหนน้อ อันนี้คือนางฮองเฮา ฮองเฮานี่เขาสิเป็นก้นตรงนี้นะคะ จะบานๆ ถ้าเป็นกวนอูเขาจะเลี้ยวเหมือนดาบ